ะมีกำแพงเนาะซูมให้เบื้งเยพี่น้องหินกำแพงยักษ์น้องแผ่นหินพี่น้องเลยเป็นตาหน้างึดงออัศจรรย์เลยแผ่นหินพี่น้องเลยอ๋อบอกสอนได้ยินขาเจ้าว่าว่าเป็นหินเก่าของเจ้าบุญอุ้มณัฐจำปัสสัตน่าจะแม่เราพี่น้องเลย้าผิดพลาดต้องขอโทษขออภัยเนาะ เดยวพี่น้องเป็นใส่กุญแจไว้โอ้ oh, งามเด้เพื่อนทรงในงามพี่น้องเลยบายที่พี่น้องหมดสู้คู้สู้คนเนาะตอนนี้บา่าสอนอยู่ที่เขตสรเบนองค่ะแกแขว้งข้าม,มวนคลิปนี้สิพาพี่น้องครับมาเบิ้ง มาเชียวเบื้องกำแพงยักษ์กำแพงยักษ์เมืองท่าแขกพี่น้องเลยซึ่งเป็นตำนานเป็นกำแพงใหญ่เสื้อก็จาเป็นกำแพงเมืองท่าแขกในสมัยอาณาจักรสีโคตรบูนพี่น้องในหมู่ทข้างหน้าจะมีกำแพงเนะาะซูมให้เบิง้ง มันจะเป็นคือ,อหน้าผาแต่ว่ามันจะเป็นคล้ายๆคือกำแพงนเนวาเนาะมีความยาวประมาณ14กิโลเมตรผ่ <S <S านมาบาสอนเคยพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งจุดหนึ่งเนาะเึ่งเปินเปิดเป็นแรล่ท่องเที่ยวอ,อยู่ทางบ้าน <S <S ไมโพสีพ,พนเนาะแต่ว่านี้เป็นจุดอยูเ่เขตบ้านโพนสะอาดเมืองทาแขก จะเป็นชุดเป็นชุดเนาะบางบอลก็ถึกอ่าถืว่าอย่างไรถึกระเบิดเนาะในการพัฒนาประเทศชาติั้าเกิยเรื่อง,งการพุกสร้งสางเฮื่องซ่านก็ต้องได้ทุบได้อย่างคล้ายๆคือกำแพงนะพี่น้องมาเบิ่งด้วยตาเปานี่จะเห็นชัดเจนกว่าแต่มันจะกลายเป็นหินเป็นอย่างไปล้อ่าจะน้อยบัอนจะพาพี่น้องไปเบิ่งอีกจุดหนึ่งเนาะจุดที่เปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวครับ บริเวณจะเป็นดินส่วนบุคคลเนาะเส้นทางเลขที่13ใต้ mm hmm. เขตบ้านโพนสะอาด mm hmm. เมืองท่าแขก mm hmm. เป็นปูยาง mm hmm. สำเร็จเงียบห้อยเนาะจ mm hmm. เป็นโภก,การปรับปรุงเส้นทางใหม่ปู mm hmm. ยางอสัสพานทุกดีพี่น้องขยายนาทางกว้างกว่าเก่า mm hmm. เส้นทางเลขที่13ใต้ เส้นทางหลวงแห่งชาติมีความยาวเยียดเยือ่อเวลาหัวใ้อนวยพิ่นกาแท้มเส้นจาราจรจะใส่ป้ายจราจรตท,ทั้งๆเรียบสอเรียบฝางทางเบื้องขวาไอ้พี่น้องจะมีกำแพงเหรอกกำแพงยากกำแพงเห็นฝากทางเบื้องขวามือ จะมีกำแพงหินเยยบไปจนบริเวณหอดวัดผูส่าแก้วรัววัดลักซี่อย่างสำเร็จหมดแล้วพี่นอ้องเป็นคลองระบายน้ำทางแน่นองทางหน้าเป็นทางซีแงมหาไซเนาะ ีแยกไปเมืองมหาไซยมราชนาไก่ไซบัวทองบัวลาพาศพี่น้องหินกำแพงยักหรือว่ากำแพงภูคณาบริเวณวัดภูสาแก้วหรือว่าวัดลักซี่เป็นงอนหินหญ่ขนาดทางเทิงจะแมนห้องการบ้านโพนสะอาดวัดภูสาแก้วหรือว่าวัดลักซี่บ้านโพนสะอาดอันนี้แมนอ่างน้ำประปาของเมืองทาแขก แผนหินพี่น้องเลยเป็นตาหน้างึดงออสศาจันเลยแผ่นบา้ากใหญ่ๆแผนหินเป็นตาเรือเสื้อพี่น้องเลยมันเหนือฝีมือของมนุษย์ที่จะเห็ดได้นะแ่เ้ผนสันนิฐานว่าเป็นกำแพงยักษ์กำแพงภู้ข้าหน้าแหละ อันนี้บอแมน่นะพี่น้องบอแม่นห้องการบ้านเนาะเป็นเงื่อนเก่าของเจ้าบุญอุ้มเจ้าบุญอุ้มนะจำประสักเนาะแผ่นหินพี่น้องเลยอ้าวเป็นยง บอกสอนได้ยินเข้าจ้ว่าว่าเป็นเหือนเก่าของเจ้าบุญอุ้มณะจำประสักน่าจะแม่นล้ะพี่น้องเลย้าผิดพลาดต้องขอโทษขออภัยเนาะเป็นเหือนไม้เป็นกำแพงป้องกันตัวเมืองหรืออาณาจักรซีโคตบองในสมัยนั้นแหละเมื่อพันกว่าปีก่อนเดี๋ยวพี่น้องเป็นใส่กุญแจไว้กองห้อยหับตน้น เป็นเงินเก่าของทางเจ้าบ,บุญอุ้มอขออนุญาตเออเนาะมาเที่ยวมาชมเป็นแหล่งท่องเที่ยวใครอยากมาเที่ยวมาสมกลับมาได้พี่น้องเพื่อนเพื่อนละ่ะไปใกล้กับอ่าง,ง่วนทีน,น,นั่นเลยเนาะเดี๋ว่วเอา อวนหินเป็นเสาเลยครับแม่นเนาะมีบออน,นั่งนั่งลิ้นนั่งครับแข่พร้อมมาพี่จะสามารถแหนมเห็นวิวงามขนาดนด้น,นี่วิวภูผาและเส้นทางไปเมืองมหาสัยยมราด สภาพเฮือนก็นยังยังดีอยู่พี่น้องเลยนัญหาทำใดกลายขึ้นมาเนาะทําใดเล็กแทงนี้มันจะย้ายเงียดไปบอนอ่นทัอิอตที่บาซอนทาให้เบิงงเนาะมีความยาวบ้านซีหาลักไว้ได้น่ยมาเบิรงนโซนนี้พี่น้องเลย ่ป้องนียเป็นพลานทีนใหญ่นี่พี่น้องนี่แหละเนาะสำแพงยักเมืองท่าแขกอีกจุดหนึ่งบริเวณบ้านพลสะอาดต่อหน้าวัดลักซี่บ่อน,นี้หลายคนกันยังบ่อนั่ฮูจักหลายคนกันยังบ่อนันเห็นเนาะ เงินของเจ้าบุญอุ้มนะจำประสักด้านหน้าแม่นวิวโตวเมืองทาแขกพี่น้องเลยอันนี้เป็นห้องเฮียนประถมโคนสะอาดเดี๋ยวมันยาวเหยียดพี่น้องไหยเรียบตามนี่แหละไปมันไปฮ้อนบอลบอล,บอลสนพาให้เบิรงนทำยียทุนเนาะ เสียงแมงจักจันเริ่มห้องแล้วพี่น้องเลยอันนี้เป็นบริเวณวัดนะทีมีธาตุกัดไส่กระดูกเรียบลงมาในแม่นวัดพี่น้องกำแพงยักหรือว่ากำแพงคูคูคันนาหมดแล้วนี่ เราสอนที่ว่าห้องการบ้านคนสะอาดบมเมนเนาะเห็นเ่นเาของเจ้าบุญอุ้มนะจำปราสักที่น้องอยากผู้ใดยอยากมาเลาะมาลินมาเที่ยวกับมาได้เดอเนาะอยู่ในเทศบาลเมืนอแค่แค่นี้แหละเป็นตาหน้างึดงอัศจรย์แผ่นหินใหญ่ยี่เนะาะใหญ่ส,สุดเลยเป็นตาหน้างึดงอัศจย์ ส่วนลายน้อยหินหรือว่าก้อนหินที่เราเห็นมันจะเป็นน้อยน้อยเนาะแต่ว่าอยู่นี่เป็นน้อยใหญ่เป็นวางบนทางขึ้นมานแผ่นหินพี่น้องเป็นตาเงืบอบบ่เนี่ยโอ้แผ่นบักใหญ่ๆน้อยมักใหญ่นาะนยาวเหยียดไปทอดทางใหญ่ไปละ เพื่อนเพื่อนรักกายใช้อันหินเลยน่ะพี่น้องเดีย๋ยวเหยียดนบ้อนให้ด้วย บริเวณนี้ยังพันอยากคือกำแพงพอบานใดเนาะอยู่บนบ้นานไม้พุทธศีลโอ้ยคือกำแพงค่าขนาดโอ้งามเลยเฮือนทรงนี่งามพี่น้องเลยเห็นล้วพี่น้องเลยภาพบรรยากาศกำแพงยักเมืองไานแขกแำแพงขำม,มวลหรือว่ากำแพงภูนน้คันนาคูคันนา คู่ขั้นหน้าอันเดียวกันแล้วเนาะโอเคแล้วน้องสำหรับคลิปนี้มหันเนี่มาสอนขอพิชลิปนี้ไว้สำนีก่อนเนาะโอกาสหนะ้าพบกันใหม่สบายดี